ผู้ที่ฉลาดปราดเปรื่องมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นนะลูกนะ ลูกต้องเข้าใจด้วยดูที่นรกสวรรค์ท่านรู้ท่านเห็นไปเที่ยว ไอเรารู้เห็นแต่ในตำรา คนละโลก อันนี้หลุดพ้น เราก็ศึกษาในตำราว่าหลุดพ้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แต่หลุดพ้นจริงหรือไม่ใครจะทราบได้ นั่นแหละมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่พระองค์ทรงทราบ ลูกหลานเข้าใจด้วย โลกธาตุหวั่นไหวโลกธาตุหวั่นไหว ที่เทวดาทราบว่าพระรูปนั้นเป็นพระอรหันต์เมื่อโลกธาตุหวั่นไหว มันก็เป็น นิมิตหมายให้ทราบต่อกันมาเทวดาเล่าต่อกันมาว่าโลกธาตุหวั่นไหวแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือพระรูปใดรูปหนึ่ง สิ้นกิเลส โค่นอวิชชาโค่นเปรตโค่นผีเป็นพระอรหันต์โลกธาตุหวั่นไหวแบบนี้แบบนี้เทวดาก็จำต่อกันมา ไม่ใช่ว่าเทวดารู้วาระจิตพระอรหันต์เปรตผีที่ นั่นเทวดามีกิเลสเปรตผีมีกิเลสเปรตผีสิงในใจจะรู้ได้ไง ดูพกาพรหมที่ พกาพรหม รู้เหรอล่องหนหายตัวได้เหรอพระพุทธเจ้าล่องหนหายตัวได้ แสดงฤทธิ์ นั่น ไปอยู่ในป่าบ้างไปอยู่ในก้อนหินบ้างไปอยู่ในเม็ดหินเม็ดทรายบ้างพระพุทธเจ้าตามได้หมดแต่พระพุทธเจ้า เดินจงกรมอยู่บนเหนือศีรษะยังไม่เห็นอยู่ จะรู้ได้ยังไง นั่นแหละเป็นนิมิตบอกอย่างนี้เล่าต่อกันมาเหมือนคนเราที่ว่าประเพณีนี้นะต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนประเพณีเพ็ญสิบ เดือนดับ เดือนเก้าวันเข้าประดับดินที่จะถึงวันนี้วันพรุ่งนี้นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น วันพรุ่งนี้เป็นวัน ที่พระเจ้าพิมพิสาร ทำบุญให้เปรตที่เป็นญาติ เราก็รู้ต่อกันมาอย่างนี้รู้ต้องเข้าใจด้วย นั่นแหละเป็นนิมิตหมายหรือว่าเป็นประเพณีงั้นประเพณีของเทวดาเขาก็เล่าต่อกันมาว่าโลกธาตุหวั่นไหวแบบนี้แบบนี้เกิดอาการของอากาศอย่างนี้ปั่นป่วนโลกธาตุอย่างนี้ พระอรหันต์เกิดแล้วเกิดแล้วก็ต่อกันมา โลกธาตุอย่างนี้ปั่นป่วนอย่างนี้มนุษย์เกิดเหตุมันก็จะรู้ มันก็มีในตำราหมดที่ว่าไง นั่นไหนจะบอกว่านี่เรานี่ไปค้านหมู่ค้านคณะเราไม่ได้ค้านใคร พอเราปฏิบัติอยู่นี้เราต้องการเป็นพระอรหันต์ แต่เมื่อเป็น15 ค่ำเดือน10 ปีพ.ศ. 2545 เห็นไหมล่ะ การที่อยากเป็นพระอรหันต์ก็หยุด อยากไปพระนิพพานก็หยุดความอยากต่างๆยุติพระอรหันต์ก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไปไม่เกิดอีก นั่น ไม่อยากเป็นแล้วพระอรหันต์ เพราะความอยากก็คือกิเลส ไม่อยากไปแล้วพระนิพพาน เพราะความอยากอยู่ก็คือกิเลส เห็นไหมล่ะสเปตมาอนัตตาเกิดมันจะเอาอะไรล่ะ พระอรหันต์ก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไป นั่น แล้วแต่เรื่องของใครเรื่องของมันเพียงพูดให้ฟังเท่านั้นอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะเพียงพูดให้ฟัง เดี๋ยวเป็นอุทาหรณ์สอนใจของนักปฏิบัติให้ดูใจตัวเองนั่นว่าถึงไหน อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษรู้ว่า คนนั้นสิ้นกิเลสคนนี้ยังไม่สิ้นกิเลส เปตผีสถิตในใจ ทราบหรือไม่ ถอดถอนได้หรือยัง ถ้ายังก็เพียรพยายามซะก็จะได้หายบ้าในปัจจุบันไม่สงสัยขอโมทนาด้วยสาธุ